เอาละค่ะทีนี้ไปต่อกันกับนะคะอีกความเคลื่อนไหวหนึ่งค่ะที่เป็นข่าวกันออกมานั่นก็คือเรื่องของท่าทีพรรคการเมืองเนี่ยนะคะหลังจากที่ประชุมร่วมรัฐสภาเนี่ยมีมติถอนร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญที่ว่าด้วยการเลือกตั้งสส ออกจากการพิจารณารายมาตราในวาระสองเนี่ยนะคะเพื่อให้ทางกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญกลับไปพิจารณาแก้ไขมาตราที่เกี่ยวข้องกับมาตรา ยี่สิบสาม ที่ให้ใช้สูตรคำนวณสสบัญชีรายชื่อหารห้าร้อยโดยล่าสุดนั้นนะคะทางกรรมาธิการได้มีการแก้ไขร่างพรบเสร็จสิ้นลงแล้วแล้วก็เตรียมเสนอเข้าสู่การพิจารณาของที่ประชุมร่วมรัฐสภาในสัปดาห์นี้ โดยเมื่อวานค่ะปรากฏว่าคุณผู้ฟัง คุณสมคิดเชื้อคงสสอุบลราชธานีพรรคเพื่อไทยในฐานะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพรบที่กล่าวว่าประเด็นที่เตรียมพิจารณาต่อนะคะก็คือสองมาตราแหละค่ะที่กรรมาธิการนั้นได้ปรับปรุงแล้วก็เสนอต่อที่ประชุมซึ่งเกี่ยวเนื่องกันกับนะคะการแก้ไขสูตรคำนวณสสบัญชีรายชื่อให้ใช้จำนวนห้าร้อยคนเนี่ยมาหาค่าเฉลี่ยสสพึงมีแทนจำนวนร้อยคน ซึ่งในส่วนของสสนะคะพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็จะงดออกเสียงกันเนื่องจากว่าการแก้ไขที่ว่านี้พรรคเพื่อไทยไม่เห็นด้วยมาตั้งแต่แรกและยังไงก็ตามเนี่ยนะคะพรรคเพื่อไทยก็พร้อมที่จะร่วมประชุมเพื่อให้การพิจารณาร่างพรบที่ว่านี้แล้วเสร็จนะคะตามกำหนดเวลาและก็สามารถลงมติในวาระสามได้ซึ่งก็เชื่อมั่นว่าการพิจารณาของรัฐสภานั้นนะคะจะไม่เกินกรอบเวลาที่รัฐธรรมนูญนั้นกำหนดเอาไว้คุณสมคิดเนี่ยนะคะยังบอกอีกด้วยว่าตอนนี้เนี่ยพรรคเพื่อไทยเตรียมให้ฝ่ายกฎหมายยกร่างคำร้องค่ะที่จะส่งไปยังคณะกรรมการปปช.เพื่อพิจารณากรณีที่สมาชิกของรัฐสภานั้นจงใจฝ่าฝืนและไม่ปฏิบัติตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นกรณีที่เกี่ยวข้องกันกับการพิจารณาร่างพรบที่ว่าด้วยการเลือกตั้งสสในมาตรา ยี่สิบสาม นะคะที่ว่าด้วยสูตรคำนวณสสค่ะเพราะว่าก่อนหน้านั้นมีกระบวนการที่ทำให้การทำหน้าที่ของสมาชิกรัฐสภาไม่เป็นไปตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญมีพฤติกรรมซึ่งฝ่ายบริหารเนี่ยแทรกแซงการทำงานและก็ทำให้ระบบการพิจารณาร่างกฎหมายของสภาเนี่ยไม่เป็นไปตามระบบ โดยหลังจากที่ร่างพรบนะคะที่ว่าด้วยการเลือกตั้งสสเนี่ยโหวตวาระสามแล้วพรรคเพื่อไทยค่ะจะมีการจัดประชุมสสแล้วก็จะขอให้สสเนี่ยร่วมลงลายมือชื่อเพื่อส่งคำร้องไปยังปปช.ให้พิจารณาเบื้องต้นซึ่งก็คาดว่าจะไม่ช้าส่วนกรณีที่จะวางใจให้ปปช.ในตรวจสอบหรือว่าไต่สวนเรื่องนี้ได้หรือไม่เนี่ยอันนี้คุณสมคิดก็เชื่อว่าเสียงของปปช.เนี่ยคงไม่เหนือไปกว่าเสียงของประชาชนค่ะทีนี้พอถามถึงกระบวนการนะคะที่เตรียมยื่นศาลรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัย ร่างพรบเลือกตั้งสสเนี่ยอันนี้คุณสมคิดก็บอกว่าในส่วนของพรรคเพื่อไทยนะคะจะแยกดำเนินการค่ะและไม่รวมกันกับคุณไพบูลย์นิติตะวันสสบัญชีรายชื่อของพรรคพลังประชารัฐที่แสดงเจตนาจะยื่นแต่ว่าตอนนี้นะคะพรรคเพื่อไทยเองยังรอความชัดเจนแหละค่ะว่าหลังจากที่รัฐสภาเนี่ยลงมติวาระสามแล้วจะส่งเรื่องให้กับกกต.เพียงองค์กรเดียวหรือว่าจะส่งไปที่ศาลรัฐธรรมนูญด้วย ยังไงก็ตามอีกด้านหนึ่งคุณผู้ฟัง ทางด้านของคุณอัคเดชนะคะวงศ์พิทักษ์โรจน์ค่ะสสราชบุรีของพรรคประชาธิปัตย์ในฐานะที่เป็นกรรมาธิการเสียงข้างน้อยที่สนับสนุนสูตรหารห้าร้อยเนี่ยก็บอกว่า กรณีนี้นะคะพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะใช้สิทธิตามรัฐธรรมนูญสามารถทำได้แต่ว่าตนในฐานะกรรมาธิการเสียงข้างน้อยและผู้ลงมติสนับสนุนให้ใช้จำนวนห้าร้อยคนเนี่ยหารหาค่าเฉลี่ยสสบัญชีรายชื่อไม่กังวลและก็เชื่อว่าสมาชิกรัฐสภาคนอื่นๆนั้นก็ไม่กังวลเช่นเดียวกันเนื่องจากว่าการลงมติในเรื่องนี้เป็นเอกสิทธิ์ของสมาชิกรัฐสภาที่รัฐธรรมนูญนั้นคุ้มครองและการลงมติเป็นอิสระไม่มีการชี้นำก็ยืนยันว่านะคะในการลงมตินะคะแก้ไขสูตรคำนวณสสของที่ประชุมรัฐสภานั้นนะคะเป็นไปตามขั้นตอนค่ะเพราะว่ามีคนเสนอคำแปรยติเพราะฉะนั้นต้องมีการลงมติเพื่อชี้ขาดโดยการพิจารณานั้นเป็นไปตามกระบวนการทางนิติบัญญัติและยังไงก็ตามเนี่ยก็เข้าใจนะคะว่ากรณีของคุณสมคิดนั้นให้สัมภาษณ์ในเรื่องนี้เอาไว้ก็เป็นกรรมาธิการฝั่งที่สนับสนุนสูตรคำนวณด้วยจำนวนร้อยเนี่ยมาตลอดเมื่อมีการแก้ไขโดยมติของรัฐสภาอาจไม่สบายใจแล้วก็ไม่พอใจก็เลยหาเหตุที่จะยื่นเรื่องร้องเรียน เพราะฉะนั้นทางด้านตัวของคุณอัคเดชนะคะก็ยืนยันเลยว่าทุกอย่างเนี่ยเป็นไปตามกระบวนการทางรัฐสภาค่ะและผมในฐานะผู้สงวนคำแปรยติให้แก้ไขสูตรคำนวณสสก็ไม่หนักใจในเรื่องนี้ด้วยพร้อมชี้แจงเพราะว่าการลงมตินั้นเป็นไปตามกระบวนการและก็เป็นเอกสิทธิ์ของสสแล้วก็สวค่ะ